ครับ
ได้ยินค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เน็ตผมตัดอ่ะได้ยินผมไหม
อ้าวเหรอ <chuckles>
ยาว
<chuckles>
เน็ตตัด พ่อคุณสไปเดอร์มังกี้คือใครนะขออีกทีได้ไหม
เออ ชื่อว่าป๊าป๊าชาค่ะอยู่แก๊งซากุระอะ
ใครครับ ซากุระหรือคาบุกิ
ใช่ ไม่รู้ว่าเอออยู่แก๊งซากุระเนอะ
ได้แล้วครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีบทเพลงอะไรที่แบบแนะนำผมไหมครับคุณสไปเดอร์มังกี้
เพลงเหรอ
ใช่
อืมอยากได้เพลงรักหรือเพลงเศร้าอะคะ
เพลงอะไรก็ได้ครับที่แบบยิ้มแก้มปีอะ
ยิ้มแก้มปีเหรอ
ใช่เอาเพลงแบบว่าแบบมีเมียเด็กอะครับแบบมีเมียเด็กแล้วแบบความรักมันชื่นแบบชื่นชมดีอะ
ฮะ <chuckles> หอ
ใช่ครับแบบตัวเองแก่แต่ว่าไปจีบเด็กอย่างเงี้ยไปเป็นหลอกหมาแก่เป็นหมาแก่ใส่เขาอะครับแล้วก็ได้เขาเป็นเมียอย่างเงี้ย
หอ my god
เอาเป็นเพลงแบบนั้นดีกว่า
อย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครใช่ไหมคะ
ไม่พลาดพิงครับอันนี้เคยอยากฟังเฉยๆครับใช่ครับอยากฟังเฉย
อ๋อไม่ได้พาดพิงอ๋อ โอเคได้ค่ะได้ แป๊บหนึ่งนะ
พี่เป่าอะไรพี่
เดี๋ยวหมวยหาเพลงแป๊บหนึ่ง
776
อืม
776ใช่พี่
ฮัลโหลค่ะ
โอเคครับเป็นเพลงที่เพราะมากเลยครับฮัลโหล
ครับว่าไงคะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่น้
อะอะไรนะพี่
อะไรอะไรนะคะ
อยแม่โอ้โหร้องเพราะเกินเขาเดินหนีกูเลยอะไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
ที่หลังจะไม่ไปร้องที่ไหนละ เสียทรงเลยไอ้เหี้ยร้องงี้เสียทรงเลยเดินหนีกูเลยอะ
848266 848266ผมไปเอาเงินค่าสล็อตนะพี่เขาให้ไปเอาแล้วพี่เดี๋ยวผมโอนให้
ดูมึงดูพี่บ๊อบทำเสียไปเดี๋ยวทำทรงเสียเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
เย้เดี๋ยว
ส่งเสียที่อะไรชื่อคืนนี่ไอ้ที่ไม่ใช่หรอก ตีนเขาจะเอาตังค์ไปประมูลเงี้ยเขาเรียกเก็บเงินคืนไอ้ควาย
<chuckles> อืมเพลง
ได้เจอกับเจได้เจอแล้วเมื่อวานครับแต่ว่าไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลย
นี่ท่วมหัวบอกว่ามีทรง
เพลงรักกันนะ
ยังไม่มีโอกาสได้คุย
ฮัลโหล
อาหากัน อืม เอาแบบให้ยิ้มเลยนะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำ แต่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ
แล้วเขาดีดกีตาร์เองเลยเหรอ เฮ้ยเขาดีดกีตาร์เองเลยเหรอเนี่ย
ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ
มีใครเคยแบบติดตามเขาปะ
อยากบินไปบ้านเธอ
ย่า โคตรเพอไอ้สัส
เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใครเขาแอบถ่าย
หัวเขาดีด หัวเขาดีดก็เฮียแล้ว
ความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำ ฉันเขียนโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปลือ
ไม่เสียงเขาเหมือนไอ้นี่เว้ยเหมือนเขา
บอกรักเธอหน้าตู้
เสียงแบบเหมือนนักร้อง ภาคเหนือ
กระจก
ที่ดังๆของภาคเหนือร้องเพลงภาคเหนือเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรโนฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
แกก็อยู่ใกล้ๆกูนะเว้ย
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ
ว่าไง
อย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก
งานสีตังก็เฮียละไหมไทยก็บ้าละ
ฉันม
สัตว์
ี
ถ้าเขาบอกเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
ความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบ
เฮียกูเฮียเลยนะเดี๋ยวนี้เฮียจริงเลยนะ
รักเธอ
ขอบคุณพี่ธนวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับของขวัญนะพี่ธนวัฒน์ ก่อนหน้านี้นะเมื่อกี้ลืมขอบคุณนะพี่ขอบมากนะพี่ธนวัฒน์ไอ้ปราสาทอ่ะ
มึงว่าเข้าตระกูลปะมึงว่าเข้าตระกูลเชียโบป่ะไอ้จุกมึงว่าปะ
สวัสดีนะครับขอบมากครับ ยังไม่เข้าหูยังไม่เข้าหูพี่ตี
ดังนะ
เฮ้ยแจ็คเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเพื่อนเนี่ยเว้ยถ้ามึงวันนี้ไม่มากูเหงาเลยอย่าดูตรงนะถ้าพี่ตีมาคนเดียวอ่ะ
กูไม่เต็ม
เขาตัดวัวออกจากมรดกแล้ว
ท่าเต้นเหมือนไอ้นี่เลยอะท่าเต้นเหมือนตัวบ้านลมหน้าปั๊มเลยอะ
ใช่ครับหลอมเหลวเป็นน้ำหลอมเหลวเป็นน้ำ
เรื่องราวความรัก
เห็นเงียบหน่อยจะฟังโอเคขอโทษครับเฮียกูกลายเป็นดีเจซะแล้ว
ลงเอยที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบ
มโหฬารหรือหลอหรือปิม มโหฬารคือใครอ่ะ
รักเธอ
หมายถึงอะไรวะมโหฬารอ่ะ
มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก
จุกกำลังจะบอกว่าเสียงเขาเหมือนหลวงไก่ใช่ไหมไม่ใช่
ฉันมีความสุข แม้เป็นแค่คนที่แอบ รักเธอ
ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
หมวยกระเป๋า750 ค่ะ
ไอ้ป่าบ๊อบป่าบ๊อบป่าบ๊อบโชว์นะครับป่าบ๊อบ ป่าบ๊อบครับโชว์หน่อยครับสักหมื่นสองหมื่น
โห
ค่าสินน้ำใจเนาะเสียหน่อยแต่ก่อนก็เคยทำนี่แต่ก่อนเนี่ยสมัยแบบเราโดดเด่นอ่ะสมัยบินเดียวอ่ะ
ขอ
ไปทำทรงเหม่อไปมึงว่าปะ
<laughs> ทำแต่สมัยบินเดี่ยวที่เราโอนเนี่ยค่าไอ้นักร้องอ่ะหมื่นสองหมื่นนะแต่ก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ากดดันมัน
อ่ะแล้วมาไงวะเนี่ย
มันเหม่อไปแล้วนานแล้ว
อ่ะ อยู่ดีก็โผล่มา
แต่แค่เปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนการแต่งตัวได้น่ะ
เออมาได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวพี่ผมให้ติปครับรอพี่ผมมาก่อนนะพี่ผมเมื่อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เสียงเหมือนบ้าพี่เหรอ
อันนี้มีหวานใจยังครับเนี่ย
อะไรนะคะ
มีหวานใจหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ผมชื่อบ๊อบนะครับอยู่ dg
ใช่ครับ
ใส่สูทขาวใส่หมวกกันน็อกอยู่ครับ
บ๊อบเหรอคะ
ใช่ครับ
มึงเชื่อกูดิเขาไม่รู้หรอกว่ามึงคือใครเขาไม่รู้หรอกมั้งไอ้ควาย
เขาไม่รู้หรอกครับเขาไม่รู้จักกูไอ้โง่
ฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมครับคุณไม่รู้จักผมใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะพี่ชายคนนี้เหมือนยังจำชื่อไม่ได้เลย
โอ้โห
เพราะก็ผม
เจ็บจริงเจ็บจริง
ไม่แต่เราไม่เคยบอกชื่อเขาเลย
อันนี้เจ็บจริง อันนี้เจ็บจริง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 เพื่อน
ใช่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 ไม่ น่าจะเคยบอกชื่อหมวยมานะ
ใช่ครับ
เพราะเขาไม่ได้อยู่ในซิลิบัมสมองหนู
ผมชื่อ เอานะ
บอกอย่างนี้จุก
ไม่ไม่ไม่
เราเจอกันสองรอบแล้วเราสองรอบแล้วนะผมบอกชื่อคุณได้ครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวผมบอกชื่อคุณได้ครับเปิดเราได้รู้จักคุณแต่ผมรู้จักชื่อคุณแล้วนะสไปเดอร์มังกี้นะชื่อคุณผมจำได้
เอ่อ ชื่ออะไรคะ สไปเดอร์หมวยสิคะไม่ใช่สไปเดอร์มังกี้น่ะ
ใช่ครับผมชื่อนายท็อป นายท็อปกระต๊อบเบิร์กพอยต์ครับ
ฮะนายต๊อบกระตอบเวิร์กพอยต์
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวหมวยจะจำไว้นายต๊อบกระตอบเวิร์กพอยต์
ใช่ครับ
โอเคโอเค
เที่ยนี่ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
อ้าวแสดงว่าไม่ใช่ชื่อจริงสิอย่างเงี้ย
ใช่ครับชื่อจริงครับ
ถ้าบอกว่าไปเรื่อย
ชื่อจริงครับ
ผม
ถ้าบอกว่าไปเรื่อยอย่างงี้ก็ไม่ใช่ชื่อจริงสิคะ
ชื่อจริงครับชื่อจริงครับอ๋อแต่เพื่อนผมส่วนผมชื่อนายท็อปกระต๊อบเบิร์กพอยต์แต่เพื่อนผมผมไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อนผมอะ
ขี้โม้นะคะเนี่ย ทำไม ทำไมขี้โม้จังอะคะ
ไม่ได้ขี้โม้ครับอันนี้เรื่องจริงครับชื่อผมจริง
ก็ ก็เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนพี่ก็ยังบอกอยู่เลยว่าไปเรื่อยอะแสดงว่าต้องไม่ใช่ชื่อนี้สิคะ
ไม่หมายถึงว่านามสกุลนะไปเรื่อยแต่ว่าชื่อจริงผมชื่อนั้นชื่อจริงๆครับ
จริงเหรอคะกระต๊อบเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ถามจริง
ใช่ครับนายท็อป
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
นายท็อปกระป๊อกเวิร์กพอยต์ครับเอ้ยกระต๊อบเวิร์กพอยต์
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
ไม่ได้พกมาครับไว้บ้านครับฝากแม่ไว้
จริงหรือเปล่า
ผมชื่อแม็กกินมาม่าแบบวินเทจครับ
โอ้โห
ใช่ครับอันนี้เท่จริงครับ
เนี่ยแม็กมามาวินเทจเย็ดเป็ด
ใช่ครับอันนี้เท่จริง
โอ้โห
อันนี้เท่จริงครับ
โอเคอันนี้พี่แม็กซ์ใช่ไหมคะ อันนี้พี่แม็กซ์
ใช่ครับแม็กกินมาม่าแบบวินเทจครับ
โอเค
อยากดูคลิปไหมครับอยากดูคลิปไหมอยากดูคลิปไหม
พี่แม็กซ์กินมาม่า มีด้วยเหรอคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
มีครับ
โอเคอันนี้พี่แม็กซ์ใช่ไหมคะแล้วก็
เขาเราเพลงใช่ก็เจอรอบสอง
อันนี้พี่กระต๊อบ
พี่ท็อปครับพี่ท็อป
อ่ะพี่ต๊อบพี่ต๊อบกับ
พี่ท็อปก็ท็อปเวิร์กพอยต์ครับ
โอเคพี่ต๊อบกระต๊อบเวิร์กพอยต์โอเคอันนี้ก็
ใช่ครับ
ผมแม็กโอชิขวาหาเหรียญครับ
พี่แม็กซ์กิน โอเค
เออ
ผมแม็ก
อ่ะฮะ
โอชิหาเหรียญครับ
ตกลงตกลง
ไม่ใช่แม็กโอชิเขียเหรียญครับเพื่อนผมชื่อแม็กโอชิเขียเหรียญ
ตกลง ตกตกลง
แม็กนับเศษครับเรียกผมว่าแม็กนับเศษ
ตกลงชื่ออะไรคะเนี่ย
<laughs> ไม่ผมมาชื่อผมชื่อท็อปกระต๊อบเวิร์กพอยต์ถูกแล้วครับผม
แม็กนับเศษครับ แม็กนับเศษครับผม
อ๋อต๊อบกระต๊อบเวิร์กพอยต์
แม็กนับเศษครับ
ใช่ครับ
ของั้นเอาเป็นว่าผมชื่อซูเปอร์สไปดี้สไปเดอร์หมวยครับ
ไม่ครับเรียกสไปเดอร์มังกี้ครับเรียกง่ายดีสไปเดอร์มังกี้ดีกว่าเพราะว่าผมดูตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ มันก็คล้ายๆเดิมนะ ฮะ
ผมชื่อแม็กไม่เติมเน็ตครับ
แม็กไม่เติมเน็ตเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าไม่มี
ใช่
ฮะ
บริการนะครับ
ฮะ
อะไรครับชื่อผมครับคุณยุ่งอะไรครับเนี่ย
<chuckles>
ผมแม็กไม่เติมเน็ตครับผม
<laughs>
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยอ่ะตกลงชื่อจริงชื่อ
ได้อ่ะ
<chuckles> ตกลงชื่ออะไรกัน
ผมแม็ก เน็ต8 บาทยังไม่มีปัญญาเติมเลยครับผมอะ
ตกลงชื่ออะไรกันคะเนี่ย
ใช่ครับเพราะ <laughs> ก็เฮียไอ้สัตว์ไอ้ยาวเรื่องจริงไปเฮีย
พี่โมนะคะเนี่ย ฮะตก
แม็กกระเทียมครับผม
นาที
โอเค
เรียกว่าผมว่าแม็กกระเทียมก็ได้ครับ
แม็กแม็กกะเทียม
เฮ้ยเขาหลายนามสกุลมากเลยนะคนเนี้ยเขาคงผมว่าชื่อปลอมแล้วอันเนี้ยชื่อปลอมแล้ว
ใช่ครับ
เกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับผมว่าเพื่อนผมชื่อปลอมแล้วอันเนี้ย
ก็หมวยว่าน่าจะชื่อปลอมกันหมดเลยนะคะตรงเนี้ย
ไม่ใช่ครับผมชื่อจริงครับชื่อจริงครับอันเนี้ยผมอะ
มั่ว มั่วมากๆอะหมวยว่ามั่ว หมวยว่าไม่ใช่
ผมชื่อแม็กเศษเหรียญแล้วกันเรียกผมว่าแม็กเศษเหรียญแล้วกัน
นั่น เนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอ่ะ
<laughs>
ขี้โม้อะมีแต่คนขี้โม้อะตรงเนี้ย
แต่ว่าแม็กกินมาม่าแบบวินเทจมีคลิปอยู่ครับถ้าอยากดูผมส่งให้
จริงเหรอ
ลบไปแล้วครับลบไปแล้วครับลบไปแล้วครับผมลบไปแล้ว
แม็กกินมาม่าแบบวินเทจเหรอฮะ
ใช่ครับ
ขี้โม้อะ
ใช้ช้อนใช้ส้อมมันธรรมดาไปครับต้องใช้มือครับ
จริง
ใช่ครับ
ฮะ
ต้องเอามือลงไปจ้วงกับหม้อด้วยครับเอามือลงไปจ้วงกับหม้อด้วยแล้วก็
<laughs> ไม่เขาแบบเขาไม่ใครนี่ไงเขากินแบบคนอีสานเนะครับผมชอบกินแบบง่ายๆดีอ่ะ
ไม่ร้อนเหรอคะไม่ร้อนเหรอ
แล้วก็เอาเส้น
ต้องเป่าก่อนนะครับ
ชูเหนือหัวแล้วก็หันหน้าขึ้นไปมองแล้วก็อ้าปากครับ
โอ้โห
<laughs> อารมณ์แบบเหมือนอะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เสือรออ่ะเสือรอคาบเหยื่อ
แล้วเส้นแล้วน้ำในน้ำของน้ำมาม่าก็หยดใส่ตาครับ
โอ้โห my god อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
โหไอดอลเลยอ่ะเดี๋ยวหมวยจะไปลองกินมาม่าแบบนั้นดูบ้างนะ
เอาชอบเหรอเอาคุณชอบเหรอครับอันนี้คุณชอบเหรอเอ้า
ฮะ
ชอบเหรอครับอันนี้ชอบเนี่ย
<chuckles>
ชอบกินแบบวินเทจเหรอเนี่ยคุณเนี่ย ชอบเลย
ยังไม่เคยลองอะ <chuckles>
สนใจไปกินมาม่าแบบวินเทจด้วยกันไหมครับ
ยังไม่เคยลองอะ เออแถวนี้มีโต๊ะกินมาม่าไหมล่ะคะ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวแม็กไปสอนนะครับผมเดี๋ยวแม็กไปเอง
โอ้โหจริงหรือเปล่าเหมือนมีมาม่าสุกอยู่ในตัวนะคะว่าไปเนี่ย
เอานิ้วเลยครับเอานิ้วจกเลยครับเอานิ้วจกขึ้นมาครับ
นิ้วจกเลยเหรอ
<laughs> ช้อนนะครับช้อนให้ผักอะ
แล้ว มี <chuckles>
ช้อนให้ผักกับหมูสับขึ้นมาด้วยนะถ้าขึ้นไม่ขึ้นมามันกินแบบไม่ถูกวิธีนะนั่นน่ะ
ไม่ <chuckles> แล้วถ้าจะกินน้ำซุปนี่คือต้องทำยังไงคะเนี่ย
ยกหม้อครับไม่มีช้อนครับยกหม้อครับยกหม้อสดครับผม
<laughs>
<chuckles>
ยกหม้อเลยครับ
อ๋อ
กินเหมือนคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อกินแบบคน
หม้อเลย
ใช่ครับแบบซูดเนี่ยซูดแบบ
ญี่ปุ่น อ๋อซื้อเหรอ
พอกินเสร็จก็เขากินเสร็จเขาพูดว่าอะไรนะคนญี่ปุ่นอ่ะพี่สม
แล้วคือต้องอย่านั่งท่าธรรมดาครับอย่านั่งเก้าอี้ครับต้องนั่งบนต้องนั่งบนม้านั่งครับนั่งไปขั้นหนึ่งอะ
นั่งท่าไหนคะ มานั่งเหรอคะ
ใช่นั่งตรงที่พิงอะครับ
ใช่
อืมต้องตรงที่พิงด้วย
แล้วเอาเท้าอะยันเอาเท้า
ไม่เจ็บเหรอคะ
ไอ้เหี้ย
ยันตรงที่นั่งไว้
มันไม่
เอาเท้าอะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็จำแม่นนะไอ้เหี้ยเนี่ยดูรอบสองรอบจำเกือบแม่นไอ้สัตว์
<chuckles>
เอาเท้าอะเอาเท้าเหยียบไว้ครับจะได้ไม่ล้ม
จำทุกรายละเอียดเลยไอ้สัตว์
มันจะไม่จุกเอาเหรอคะอย่างงั้นน่ะ
เฮ้ยคนพี่ดูสิทธิ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่จุกหรอกครับแค่แหงนหน้าขึ้นฟ้าก็หายจุกแล้วครับทำหน้าขึ้นฟ้าแล้วก็เอา
อ๋อ อ๋ออย่าท้าขึ้นฟ้าด้วย
ต้องเป็นรส รสหมูสับนะครับที่เป็นไวๆหมูสับ
อ๋อต้องเป็นหมูสับ
ใช่ครับ
รสอื่นไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับไม่อร่อยครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ที่เป็นซองสีเขียวแดงครับสีเขียวแดงอ่ะ
อ๋อสีเขียวแดงที่มันเป็นนักสู้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นแบบเอาไว้กินตอนแก้มเหล้าครับที่เป็นมาม่าแบบเค็มๆครับ
แก้มเหล้ามาม่าแบบเข้มๆอ๋อกินลงไปก่อน
นี่อันนี้กินผงไปก่อนนะครับ เราจะไม่ปรุงเรากินผงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเส้นตามไปครับ
ตี
เออว่าแต่เส้นผมที่หัวยังเหลือไหมคะ
ตีซองอ่ะผมตีซองปรุงอ่ะตีซองปรุงเข้าปากอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับกินผงไปก่อนนะฮะ
เขย่าซองปรุงเข้าปากอ่ะแล้วค่อยเอามาม่าตามมันจะอร่อยมันจะแบบเข้มข้น
อ๋อ
ใช่
หืออูมามินะคะ
<laughs>
แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมคะนอกจากมาม่าเนี่ยค่ะ
ลองไหมฮะ นี่ครับมีปลากระพงครับแบบปลากระพง
ปลากระพงเหรอคะ
กับไข่เค็มครับ ด้านหน้าถ้าอยู่ด้านหน้าแม็กเนี่ยจะเป็นไข่เค็มแต่แม็กยังไม่กิน
อืม อา
ไม่ได้กินปลากระพงข้างๆของเพื่อน
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เพราะว่าแม็กกินไข่เค็มไม่เป็นครับ
ปลา
My god
ปลาผมกินได้แค่หนังเลยครับ
ทำไมถึงกินไข่เค็มไม่เป็นล่ะคะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมล่ะคะ
ถามเพื่อนผมเลยครับ
ปลากระพงมันหวานครับปลากระพงมันหวานครับปลากระพงมันหวาน
มันหวานเหรอคะมันหวานขนาดไหนคะเนี่ย
คือเพื่อนนั่งกินอยู่ครับไอ้ที่นี่ยื่นมือมาครับแม็กจะยื่นมือไปแล้วแบบ ทำเนียนครับแล้วก็ตักขึ้นมากินแล้วก็กินจนหมดครับแย่งเพื่อนกินครับ
โอ้โฮ
เขาเริ่มกินปลากระพงแบบวินเทจ
อ๋ออันนี้ก็ <chuckles>
ใช่ครับ
อ๋อแบบ Vintage อีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ซดน้ำต้มยำด้วยผมซดน้ำเพื่อนผมซด
อืม
ใช่ครับ
น้ำต้มยำตามด้วย
คุณเห็นหม้อคุณ
เวลาซูดนี่แบบมันเป็นเสียงยังไงคะเนี่ย
เห็นหม้อไฟไหม
ค่ะๆเคยเห็นค่ะ
เนี่ยครับคนหนึ่งเขาใช้กระบวยตักใช่ไหมที่เป็นแบบช้อนยาวๆเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่ตักน้ำซุป
ค่ะ
คนหนึ่งใช้ช้อนปกติแต่นี่ครับยกหม้อไฟซดครับ
ผมเทเลยอะผมเทเป็นแมคโครเลยอ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่อ้าปากแล้วยกหม้อครับแล้วก็เทลงปากครับ
<laughs> ผมเทอ่ะพงเห็ด
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ตะไคร้ผมกินหมดอ่ะ
มันคือการกิน
ฉากนั้นอ่ะ
ต้มยำหม้อไฟที่แบบวินเทจครับ
อืมแล้วถ้าเปลี่ยนจากหม้อไปใส่กระทะนี่มันยังเป็นต้มยำหม้อไฟไหมคะ
นี่อันนี้คุณน่าทำง่ายสุดครับคุณมีขนมไหมข้างๆมีขนมไหมในกระโปรงกระเป๋า
อะไรเหรอคะ เอ่อเอ่อเอ่อมีพอมีอยู่ค่ะ
แกะมาครับแกะปุ๊บกินให้หมดก่อนครับแล้วก็ถ้ากินขนมหมดละแล้วมีผงอยู่ในซองใช่ไหมครับคุณเอานิ้วลงไปจกครับ
ค่ะ <chuckles>
เอานิ้วลงไปคว้านครับ เอานิ้วลงไปคว้านแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ดูดครับ
เอาไม่
จิ้มดูดจิ้มดูดต้องจิ้ม
โอ้โฮ
คุณสไปเดอร์
ดูดนะต้องจิ้มดูด
ใช่ครับ
มังกี้คุณสไปเดอร์มังกี้ถ้าคุณเล่นเกมอย่างเงี้ยคุณจะกรอกเข้าปากหรือคุณหรือว่าสมมติว่าคุณกินขนมอยู่แต่คุณว่างมากๆคุณเอาใช้มือกินไหมคุณใช้มือกินไหม
ขา ขา ค่ะ ค่ะ เอ่อ
ใช้มือหยิบกินไหม
ใช่ครับ
ก็ใช้ค่ะก็ใช้ค่ะ
อ่ะคุณผมถามจริงว่าคุณกินเสร็จเนี่ยคุณจะเอามือไปล้างหรือคุณจะดูดนิ้ว
เอ่อใช้ทิชชู่น่ะ
แล้วคุณดูดนิ้วไหม
ทิชชู่เปียกใช่ไหมทิชชู่เปียกไหมทิชชู่เปียกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะทิชชู่เปียกค่ะ
เห็นไหมแต่แม็กครับแม็กเอานิ้วลงไปจกแล้วแม็กดูดนิ้วครับดังจวบจวบเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็
<giggles>
ใช่ครับ กินเขาเรียกว่ากินปูไทยแบบวินเทจ
อ๋อปูไทยเหรอคะ
ใช่ครับเค็มหน่อยแต่อร่อย
ลองเปลี่ยนไปกินโปเต้ดูบ้าง
ไม่ใช่
แน่ครับ
ไหมคะ
ปูไทยผมกินไอเนี่ยผมกินซองน้ำเงินอ่ะไอที่มันเป็นแบบ roller coaster roller coaster
ฮะ
ใช่ครับแล้วแบบติดมือเหนียวเหนียวเลยอะมันๆเลยอะแบบเหนียวเหนียวมันๆ
โอ้โฮ
ดูดอ่ะดูดจ๊อบเลยอ่ะผมดูดจ๊อบเลยอ่ะ
เลยแล้วดูด
โอ้โฮดูดจวบด้วย
ใช่
ใช่ครับ ควักมาเลยอ่ะ
อืม ระวังระวังแสบคอนะคะ
ไอ้แสบครับหวานหวานเค็มๆอร่อยดี
กินเยอะๆ ผมร่วงนะคะ
แสบคอไม่เป็นไรครับขอแค่อร่อยก็พอ
อ๋อแค่อร่อยก็พอคติประจำใจนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับกินแบบวินเทจ
อื้อฮือกิน
ใช่ฮะ
เป็นคนชอบชื่นชอบ Vintage เหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นคนข้างวินเทจเป็นพิเศษครับเพราะว่าเกิดมาเงี้ยไม่รู้ว่าใครแต่งตัววินเทจแล้วเท่าแม็กอะครับ
อ๋อ โอ้โฮ
ใช่ครับ แม็กแค่แต่งวินเทจก็เท่แล้วสาวก็จะนี่ถ้าคุณเห็นแม็กจริงๆนี่คุณอาจจะกรี๊ดก็ได้นะจริง
ค่ะ จริงเหรอคะ
ๆใช่ครับนี่ skill พิเศษนี่ เคยเห็นแบบขี้เล็บไหมครับนี่ดูดนะครับดูดขี้เล็บนะครับเนี่ยแม็กอะแม็กดูดขี้เล็บแบบวินเทจนะครับผม
ฮะ โอ้โฮ
ใช่ผมไม่แคะด้วยเพราะว่ามันเสียเวลาเดี๋ยวมันเสียเวลาไง
ใช่ครับ เศษขนมเศษอะไรมันอยู่ในนิ้วขี้เล็บใช่ไหมคือดูดครับไม่
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้นี่มึงประจานตัวเองได้แม็ก
คงไม่แคร์ครับผม
ไม่ได้อยู่ดีประจานตัวเองเนี่ยเพื่อนผมบ้าอะไรของไม่รู้มันเนี่ย
โอ้โฮ ระวังนะคะระวังนะคะ
ประจานตัวเองเฉยเลยเนี่ย พอแล้วพอแล้วเวลาประจานตัวเองเพื่อนผมประจานตัวเองมากไปแล้วครับ
เดี๋ยวท้องเสียนะคะ จริงเหรอคะ
ไม่ได้ประจานครับไม่ได้ประจานครับไม่ได้ประจานครับ
อันนี้
นี่คือ ทำตัวสไตล์วินเทจสไตล์ครับผมวินเทจสไตล์แบบแม็กเอง สมมติผมแล้วชื่ออะไรนะไอ้จุกว่าชื่ออะไรนะไอตอมมันชื่ออะไรนะไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะ
อ้าวตกลงชื่อพี่จุกเหรอคะ
ผมชื่อท็อปครับ
ไอ้ปิดครับนะมีคนหน้า
ท็อปกระต๊อบเวิร์กพอยต์ครับ
อา
คล้ายกันครับมีคนหน้าคล้ายกันครับ
ทำไม
ใช่ครับ
ขี้โม้กันอย่างเงี้ยคะ
ท็อปกระต๊อบเวิร์กพอยต์ครับ
อาตอนเป็น Top Workpoint ใช่ไหมคะ
เป็นเพื่อนฟอร์ดครับเป็นเพื่อนฟอร์ดครับเป็นเพื่อนฟอร์ดครับ
อ๋อเพื่อนฟอร์ดฟอร์ดไหนนะคะ
ฟอร์ดนี่ฟอร์ดนี่ อยากรู้จักฟอร์ดสไตล์วินเทจไหมครับ
ฟอร์ดไหนคะเนี่ยฟอร์ดไหนคะเนี่ย
รู้จักท็อปไหมครับท็อปสไตล์วินเทจก็มีนะฮะ
ต๊อต๊อ
เอ้ยมึงก็บอกไปดิ
ฟอร์ดวินเทจ
คุณรู้จักฟอร์ดไอ้นี่เปล่าฟอร์ดรถ
ชีวิต
ท็อปรังสิตซีวิกอะฮะรู้จักไหมฮะ
คอลเลคชันเจเจอ่ะ
เอ้ยรู้จักแม็กป่ะแม็กนอนนออ่ะ
ฮะ ตก
แมคโดนัลด์เฮียแมคโดนัลด์
ตกลงแม็กไหนคะเนี่ย
<laughs>
ทั้งท็อปทั้งแม็ก
แม็กอะแม็ก KFC อ่ะ
ไม่คือฟอร์ดเนี่ยครับนี่ถ้าอยากเป็นสไตล์ฟอร์ดนี่คุณต้องอายุเท่าไหร่คุณอายุเท่าไหร่ขอถามหน่อย
ทั้งฟอร์ด จริงๆแล้วหมวยอายุ20แล้วค่ะ
โอ
แต่คุณต้องเด็กกว่า
้
ใช่ค่ะ
นั้นนะคุณต้องลดอายุไปเหลือสัก
ใช่ครับ
อ๋ออ่า
17นะครับ
อันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์แล้ว
ฟอร์ดชอบครับฟอร์ดชอบอายุ 17อ่ะ
รถคันนี้มันดี
ฟอร์ด
อ๋อ
ฟอร์ดชอบ
กว่าแบบ
หวานป่าแล้วฟอร์ดแบบ
ต้อง 17 เหรอคะ
ฟอร์ดทำนี้แหละฟอร์ด
อ๋อ
ใช่ครับ
เลยอ่ะ
ฟอร์ดแบบทำมือทำแบบเอามือลูบปากอะครับเอามือลูบรอบปากอะแล้วแบบ
โอ้โฮ
ใช่
ระวังนะคะ
อาหารรสโอชะ
ถ้าฟอร์ด
ระวังจะได้กิน
อาหารรสโอชะ
มีเขาก็ฟอร์ดก็รูปเขาอ่ะอันเนี้ย
ขนม
ใช่
ระวังจะได้คุกนะคะอย่างงั้นน่ะคุกนะคะ
ใช่ครับ ฟอร์ดชอบครับ คุกสำหรับฟอร์ดคือคุกกี้เท่านั้นแหละครับ
อ๋ออ๋อคุกกี้
และแม็กมันชอบเหรอไอ้แม็กอะ
ไม่ชอบครับแม็กไม่ชอบครับ
<chuckles> ให้คุกกี้ทำนายกันนะคะ
ใช่ฮะ
อืม
เพราะคนอย่างฟอร์ดเนี่ยใครก็มาแทนเด็ก17ไม่ได้หรอกครับเอาจริงๆอ่ะ
โอ้โฮเด็ก 17เลยเหรอคะ
จริงครับ ใช่ครับ
ใช่ครับนิดนึงครับนิดนึง
โอ้โฮ ไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย
ฟอร์ดเดี๋ยวนี้เขาเป็นเสี่ยแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นเศรษฐี
อ๋อเป็นเสี่ยเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะไม่วินเทจแล้วเดี๋ยวนี้ไปแนว
โอ้โฮ
luxury แล้วไปติดรวยอ่ะ
อ๋อโอ้โ
ไปดี
แต่
ฮ
ออครับ
พี่แม็
ดีกว่า
กยังดูดปูไทยอยู่นะครับในขณะที่พี่แม็กยังดูดปูไทยอยู่แต่พี่ฟอร์ดเขาไป luxury แล้วอ่ะ
ก็อร่อยครับถูกใจทุกคนมันเด็กถูกใจเด็กไทยทุกคนปูไทยอ่ะ
ใช่ครับ
มันห่างหายกันไม่ได้หรอกปูทงปูไทยอย่างเงี้ย
<chuckles>
อันนี้เนี่ยแสดงว่าคุณชอบแฟนทั้งสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันฟอร์ดกับแม็ก
ดูทรงแล้วคุณชอบ
<chuckles>
พี่แม็กวินเทจเนี่ยคุณชอบแม็กวินเทจเนี่ย
ฮะ
คุณชอบพี่แม็กวินเทจหรือเปล่าเนี่ยสไตล์แบบพี่แม็กวินเทจอ่ะ
เออจริงๆ จริงๆก็ ถ้าบอกว่าชอบไหมเหรอคะยังไม่ถึงกับขั้นชอบค่ะแต่ว่าแบบว่ามีการกินเป็น idol น่ะค่ะ
โอ้ประทับใจไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบรู้สึกว่าการ
นะครับ
มากินนะฮะมากินด้วยกันไหมฮะ
กินของพี่แม็กซ์นี่ค่ะ
สนใจมาจกซอง
มีแบ่งไหมคะ
ปูไทยด้วยกันไหมฮะ
มีแบ่งไหมล่ะคะปูไทยนี่หมวยไม่ได้ซื้อไว้น่ะสิคะ
มีครับแต่ว่าให้ผงนะให้ผงนะ
ใช่ครับ
เออให้แต่ผงด้วยเหรอคะ
ใช่ครับให้ผงอะ
แล้วก็มือมันๆแล้วก็มาจับแบบ
โอ้โฮ
แม็กพี่แม็กชอบเล่นคอมเป็นพิเศษนะพี่แม็กก็เลยต้องแบบต้องจับเมาส์ครับแล้วเมาส์มันๆนี่ชอบแม็กเลียเมาส์ด้วยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไม่แบบเขาเรียกว่าทำให้เมาส์ใหม่ตลอดเลยครับเมาส์มันแบบแผลบๆอะแบบเข้ามาใน
แม็กอะวินเทจจัด ใช่ครับเมาส์
โอ้โฮ
ห้องเขาแบบแผลบๆเลยอะ
มันนะครับเมาส์มันอะเมาส์มันอะ
แบบเหลี่ยมเหลี่ยมแบบแผลบอะเหลี่ยมแผลบมาเลยอะ
โอ้โฮ
มันใหม่ๆดีครับ
นี่แสดงว่าคุณชอบติดใจการเล่นการกินแบบวินเทจนะครับเนี่ย
ฮะ เออเดี๋ยวหมวยต้องไปลองบ้างแล้วล่ะค่ะหมวยว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ถ้าติดปัญหาอะไรโทรมานะครับ roller coaster ที่เป็นส้มๆอ่ะที่เป็นแบบ เม็ดๆเหมือนไข่ปลาครับใช่ครับ
Roller Coaster เหรอคะ อ๋อ
แล้วคุณเตอร์มัน
ปกติหมวยชอบกินพวกฮานามิน่ะสิคะ
เป็นวงๆเลย
ลองดูครับต้องลองดูครับชีวิตเราเกิดมาครั้งหนึ่งต้องเคยดูดนิ้วแบบไทยอร่อยถึงใจใครทุกคนนะครับที่เขาบอก
โอ้โฮ จ้างร้อยเล่นล้านเลยนะคะเนี่ย
อันนี้แม็กวินเทจจริงครับนี่ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยเนี่ย
อ๋อ อ้าวเหรอคะ
ใช่ เขาเป็นสไตล์ของพี่เขาครับพี่แม็กเขา
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับไอ้แต่คุณอยากรู้สไตล์ของพี่ท็อปไหมอยากรู้สไตล์ผมหรือเปล่า
โอ้โฮ อาไหน อาๆว่ายังไงคะว่ามาเลยค่ะ
นี่ครับผมจะทำฟอร์มแบบเปิดคอมมาตอน6 โมง5 โมงครับ
ค่ะ
โดยเราแล้วก็จะมาโกหกชาวบ้านชาวช่องว่าเฮ้ยอาบน้ำไปนะเว้ยเดี๋ยวสตาร์ทคอมก่อนแต่จริงๆคือสตาร์ทคอมก่อนแล้วค่อยสตาร์ทฝักบัวไม่สตาร์ทฝักบัวก่อนมาสตาร์ทคอมนะพี่ต๊อบเขาอะ
อืม อ๋อ
ปั๊บมันจะมีอยู่พักหนึ่งประมาณ3-4
โอ้โฮ
ทุ่มเนี่ยเขาจะหายประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาจะหนีไปอาบน้ำนี่คนนี้สไตล์พี่ต๊อบเขาอันเนี้ย
ค่ะ โอ้โฮ อื
เขาหนีมาแล้วก็หนีไปแล้วผมไม่รู้ว่าหนีไปอาบน้ำหนึ่งเดียวหรือเปล่าน้ำไม่รู้ว่าน้ำผสมอะไรแบบทำให้อารมณ์ดีอะ
ม โอ้โฮ โอ้โฮ
เข้าใจไหมแบบสไตล์พี่ต๊อบเขาอะ
<laughs>
เขาจะโกหกชาวบ้านชาวช่องแล้วก็หายไปอ่ะหนีหายไปอ่ะ3-4 ทุ่มเขาจะหนีไปอาบนงอาบน้ำแล้วก็แบบโกหกอีกทีว่าอาบน้ำมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่กล้าบอกคนอื่นนะ
อ๋อ เหรอคะ อื ม แน่ใจนะคะว่าอาบน้ำน่ะ
ใช่ครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็อะไรต่อไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
อ๋อ โอ้โฮ
เพราะว่าตอนนั้นแบบเหมือนแบบโดนผีห่าซาตานเข้าสิงไปแล้วครับหลังจากอาบน้ำเสร็จอ่ะพอผมได้จับไฟแช็กเนี่ยหนึ่งอันกับ
ร้ายกาจนะคะเนี่ย ทำไมเหรอคะ
บ้องมหัศจรรย์เนี่ยผมก็จะแบบ ไปละไปละร่างกายผมไม่อยู่แล้วตัววิญญาณผมหายไปแล้ว
ไฟแช็กกระป๋อง
สนใจไหมครับสนใจไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อเขาให้สนใจไหมครับ
วิญญาณผมหายไปแล้ววิญญาณผมอะ
อะไรนะคะ
สนใจเดินดงไหมครับ
อ๋อๆพอมีอยู่ในกระเป๋าค่ะ
เดินดง
<laughs>
เดินดงไปด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้โห
เอาไว้ใช้เวลาแบบแก้เครียดน่ะค่ะ
คุณเครียดด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ๊ยเครียดสิคะวันวันหนึ่งนี่หมวยเครียดมากเลยนะคะรู้ไหม
เครียดเรื่องอะไรครับเครียดเรื่องอะไร
โอ๊ยเยอะแยะเลยค่ะปะป๊าหมวยเขาเป็นบังน่ะ
อ๋อบางไงครับ คืออะไรเขาเจ็บจีบหญิงเยอะเหรอ
บังแบบว่า ใช่ค่ะใช่ คือแบบเขาค่อนข้างที่จะมีสาวเยอะน่ะค่ะปะป๊าน่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีหม่าม้าสักทีน่ะค่ะ
โอ้
อ๋อหล่อเนาะ
อืม
หล่อนะหล่อนะ
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าก็หล่อไหมแต่ว่าส่วนใหญ่หมวกก็เจอว่าผู้ชายในเมืองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบังกันเสียหมดนะคะ
หล่อเนาะ
อืม
โอ้ตัดผมไปเลยครับผมไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นเลยครับไม่มีเลยครับ
ใช่ครับ ผมก็ไม่เป็นครับ
พี่สวละหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ตัดไปเลยครับ
ครับไม่ครับไม่ครับ
<giggles> เพราะว่าส่วนใหญ่นี้มีแต่คนแบบว่าเจ้าชู้น่ะค่ะที่เนี่ย
อืมแล้วคือแบบมีคนมาจีบคุณไหมฮะ
เออก็มีนะคะแต่ว่าเขาเจ้าชู้น่ะ
แม็กเรียมา
เจ้าชู้นี่คือแบบเขาเจ้าชู้ใส่คุณเหรอ
ใช่ค่ะ
แย่อย่างเลยนะครับไม่เห็นมีใครแบบใจดีกับคุณเลยมีแต่คนแบบใจร้ายเนาะ
ใช่มีแต่คนใจร้ายกับเรา
บูธลีมายืนใครวะคนนี้เหรอ
คบกับแม็กไหมครับ
เสื้อเหลืองเหรอ
แม็กจะพาไปดูดปูไทย
แม็กซ์เหรอคะ อ๋อ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
<chuckles>
กินซดน้ำต้มยำแบบร้อนๆนะครับไม่ต้องใช้ช้อนด้วยไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ช้อนด้วย
ใช่ครับ
มันจะลวกปากเอานะคะอย่างงั้นน่ะ
ใช่ครับ
ไม่ลวกครับเขาเรียกว่าอร่อยดีครับ
อ๋ออูมามินะคะ
คือมันข้อดีคือการกินร้อนๆคือมันจะไป ไอเนี่ยทำลายเชื้อโรคข้างในลำไส้อะ
อื
ลำไส้
เมื่อก่อน
มอย่างงั้น
สุกด้วย
นี่ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนนี่พี่แม็กเขาคุมอยู่บางคูวัดครับแต่เดี๋ยวนี้เขาคุมอยู่สามโคกแล้วพี่แม็กอะ
นี่เอง อื้อฮื
นี่
อ
เอาเขาเลย
อย่าให้ผมต้องพูดถึง
รุ่นใหญ่รุ่นโตแล้วเดี๋ยวนี้เขาอ่ะเขาย้าย
โอ้โฮ
ใช่ครับ
จากแดนบางวัดไปอยู่แดนเนี่ยแดนสองโลก
โอ้โฮ เกินเกินเกิน
ใช่ฮะ อันนี้คือเรื่องจริงครับเพราะว่าผมแม่ง
เขาเรียกว่าหัวลงหัวเรือ
อืมเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ๆทุกคนรู้จักเพลง Chicken Dance ไหมคะ
เออ
เอ้ยไอ้สว
ลุงมาไหนวะ
ไม่เคยครับไม่เคยได้ยินครับ
ว่างๆว่างๆว่างๆเราไปตีกอล์ฟที่พายขับกันปะ
ไหนวะ
ได้เลยนะ
อยากฟังเพลง Chicken Dance ไหมคะ
ไปดิ
ไหนวะลุงเรือ ไหนลุงมา
ได้ฮะได้ได้ได้
มันคือท่าเต้นของเพลงนี้เองอะ
มึงเล่นกอล์ฟด้วยเหรอ มึงเล่นกอล์ฟเหรอ
เดี๋ยวคุยกับพี่ต๊อปไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่กัมฝากดูแลเขาด้วยครับพี่กัม
ฮะ
อันนี้ก็เพลงนี้เหรอครับอันนี้ก็เพลงนี้เหรอ
ใช่ เพลงนี้แหละค่ะ